เอาครับ ตอนนี้เราก็ จะเสร็จแล้วนะครับ รอเวลาเข้าเลยครับ
คำเตือนนะครับ คลิปนี้มีคำหยาบเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ หากผมพูดคำไหนไม่ถูกใจท่านผู้ชมก็ขอโทษด้วยนะครับ
But what the hell?
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม YouTuber Experience อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้นะครับ โอเค แล้ววันนี้อยู่กับเพื่อนผมนะครับ เก็บขยะก่อนนะครับ
เอาสะดุดกล้วย
จริงเหรอวะ
เอาสะดุดกล้วย
เฮ้ยล้มล้มล้มลื่นล้ม
เออ
เอาล้มไม่หยุดเลย ล้มไม่หยุด เอาล้มไม่หยุดเลย
เหมือนว่าเราต้องไป start record นะ
โอเค เราต้องเริ่มอัดบันทึก อัดบันทึก เราอัดบันทึกเติร์กเชคเกอร์กันดีกว่า
เออแมวดำ
กูตัวขาวใช่
ครับ แล้วก็
เริ่มตัดก่อน
start edit เริ่มต่อกันเลยนะครับ
เฮ้ยเฟรดดี้แฟสแบร์
เสร็จแล้ว ต้องอัปเดตต้องทำสามหลักการเลย
เราต้องอัปโหลด jump scare ทุกคน
แล้วก็อัปโหลดครับ แล้วต้องรอปีศาจวากาเมมาใช่ไหม
เออจากตรงนี้กูลื่นเลย
เดี๋ยวจะดูดีแล้ว เลื่อนล้ม
เฮ้ยทำไมถึงมีปืนวะหมายความว่าไงวะ
เอเฟอร์
เออปืนขนาดใหญ่อะ
โอ้ยตัวอะไร
ปืนขนาดใหญ่
เอาตัวอะไรวะ
ตัวอะไรวะฮะ What is that มีกล้วยอะไรกล้วยเต็มบ้านอ่ะ กินยังไงวะ
เอาเป็นเงา
เออน่วเน่าไปหมด
เราต้องไปหลังบ้านแน่นอนเลย ใช่ไหมใช่แล้วเพื่อนเราต้องไปหลังบ้าน
อ๋อ ใช่ใช่
เนี่ยไปหลังบ้านเลย ไม่พอเมื่อกี้อ๋อ เงาดำ
เออเงาเงาดำ
เงาดำ
ฉันเริ่มเห็นบางสิ่งบางอย่างฉันควรรีบกลับเข้าไปข้างใน
เงาดำหลอก
<laughs>
เงาดำ
ดำเลยอะ
เข้าไปเลยกลัวกลัว แล้วไปอ่านต่อเลย เอาประตูเปิดเอง เอาบ้าบ้า บ้า
มันเริ่มบ้าแล้วมันเริ่มบ้าแล้วมันเริ่มบ้าคลั่งแล้ว
<laughs> ประตูบ้า
เออประตูมันบ้าแล้ว
ประตูเมาเหล้าเออ
ทำไมของมันเยอะจังวะผู้สร้างมันต้องการให้เราซื้อของขนาดนั้นเลยเหรอ
งานตัดต่อเสร็จแล้วเราก็ต้องอัปโหลด
อัปโหลดก่อน
โอ
เอาโอเคครับตอนนี้อยู่ๆก็มีคราบดิมิบูเกิดขึ้นมาเองนะครับ
้ ผีทิ้งน้ำผีทิ้งน้ำ
ซึ่งเป็นอาถรรพ์นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นได้ยังไงเหมือนกันนะ
เราต้องเช็ดนะครับ
เช็ดก่อน
น้ำ
เช็ดก่อน
เช็ดน้ำ
เช็ดก่อน clean puddle
ปัดดิ้นล่ะ
puddle หรือเปล่า โอเค
นี่อาจจะเป็นหลักฐานที่ดิมี่บูได้เข้ามา
เสร็จแล้ว <laughs> อยู่ทุกที่เลย พี่แกอยู่ทุกที่อะ นุบไอเบคอนตัวนี้กินไม่หยุดเลย เอาคืนที่สอง
สองแล้ว
คืนที่สอง มันค่อนข้างร้อนในนี้ ฉันควรจะไปเติม เครื่องปั่นไฟ
Regenerator ไปหลังบ้านอีกแล้ว
แล้วก็เจอผี
พร้อมหรือยัง
พร้อมเสมอ กูมาถึงเรียบร้อย
อยู่ไหนวะ โอเคถึงเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ใช่ แต่ตอนเดินกลับไปเจอหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน แอร์งั้นเหรอ โอเคผมใส่น้ำมันเสร็จแล้วนะ
ไอ้เหี้ยกลัวอะไรวะ อ้าวคอมพิวเตอร์ร้อนตัดต่อ
เอ้าจู่ๆคอมก็ร้อน เนี่ย
เออไอหนึ่งเล่นคอม ไอหนึ่งเล่นคอม
ต้องไปเอาประแจ เดินไม่หยุดเลยออกกำลังกาย cardio โซน2
สะดุ้งดีวะ
jump scare
รอบแรกนี่สะดุ้งไปเลย
jump scare
สะดุ้ง สาดุ้ง
เรา repair ตรงนี้ก็ได้ใช่ไหมดูดิ
ตรงนั้นอันตรายผีไล่เลย เผื่อมันอาจจะเป็นกลโกงก็ได้นะ กลโกง
ข้าพเจ้าโดนกลลวง
ถ้าหยิบบาซูก้าได้เอายิงเนี่ยยิงบ้าน
ให้ยิงผีกันเลยอ่ะ ยิงหน้าก่อนเลยเก่งนักเลยฮะ
ถ้าต่อบ่อยจังเลยอ่ะไม่รวยเลยอ่ะแบบเนี้ย
เคมึง เคมึงดูเลยแม่งคอมแม่งอัปเกรดเลยอ่ะอัปเกรดสิงอยู่ในคอมไม่เหมือนเบนเทนอ่ะ เอาอัปโหลดก่อน
อัพโหลดต่อ แมวเซา
แมวเซา
video ของพวกเรากำลังดังอ่ะโด่งดัง
การแปลชั้นนำ เฮ้ย Five Nights at Freddy's
โคโรมามีโคโรมา
ใครโทรมาวะ เกย์ตัวไหนโทรมาวะ ฉันเอาของขวัญไว้ข้างนอกโอเคกูไปดูหน่อยดิ ไหนไม่เห็นมีเลย นี่ บาซูก้า
หนึ่งหนึ่งระวังหนึ่งหนึ่ง
RPG
หนึ่งระวังเราตายแน่
ฉันกำลังรอนายโคโย
เออ
มาดิกูรอเสมอ
แดนใหญ่ ต่อเสมอ
<laughs> รอเสมอ เอากดผิดเลย
กลับไปเลยเนี่ย หยิบสปอนมาทำไม
สปอนบ๊อบ นี่ทำลายเขาเรียกว่าการ
เราตายแน่เลย ว่า
ทำลายกราฟฟิตี้แบบทะลุกำแพง
เราตายแน่เลยวันหนึ่ง เดี๋ยวนะพอเราจะเสร็จจำสแกร์ไหม
เออเจ้าสแกร์มาเลยอยู่ข้างหลังมึงแล้วก็จะรู้ตัวอยู่หลังมึงแล้ว
ก็มีน่าจะมี รอ
แต่ว่าเจ้าสแกร์นี่มันเป็น cutscene นะมันไม่ใช่ jump scare แบบโผล่มามันก็เลยไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่
อืม เอา
ทำอาหารก่อนเอาอาหารก่อน
ก็ทำ กำลังทำได้ผีมากินข้าวด้วยอร่อยเลย
<laughs> อร่อยเลยอ่ะ เหี้ยทำจนหลับอ่ะคิดดูดิ
คืนที่ 3แล้ว
ทำจนหลับอ่ะ
อู้หนึ่งแล้วว่าเราเจอเสียงแก้วแตกว่ะ
นี่ไงกระจกแตกเลย เกย์ตัวไหนมันปาเข้ามาวะ
อะไรกัน
มันบอกว่าให้ไปเอาไม้มาใส่หน้าต่างอะ
ใคร
ใครเลื่อนกล้วยวะมึงเลื่อนกล้วยเหรอ
เออกูเอง
เออจะถามว่าใครเลื่อนกล้วยก็ไม่ได้เล่นกันอยู่สองคน
นี่ใครมันมา หนึ่งกูตก Map
เอา <laughs> กูเลื่อนด้วย ตอนนี้ผมอัดอยู่เป็นวันที่ 13 กุมภาพันธ์นะครับ ก็คืออาจจะเป็นคลิปดองแหละครับ ก็คืออัดไว้แล้วค่อยลงทีหลัง
เลยกลับ
แต่เพื่อนผมมันอาจจะลงเลยนะ เพราะว่า มันอยากลง เนี่ยเห็นมือไหมมีปัจจัยทุบเลยนะ
โอเคเสร็จแล้ว
ผีเข้ามาทุบนะ
ก็
ตีเลยนะ
ต้องตัด
ตีก่อนอะ
ผมช่าง
ฟอร์มช่างเลยอะ
บุกแล้วต้องอัพโหลดต่อ
อาจารย์เนี่ยนะครับมีแต่คนถาม
อาจารย์เนี่ยนะครับมีแต่คนถาม
เบคอนมันก็กินน้ำไม่หยุดเลยว่ะ มันกินโคลาตั้งแต่เราเปิดคลิปอะจนตอนเนี้ย
กินน้ำอยู่นั่นเลย หนึ่ง
ไฟดับ
ไฟดาบ
Fix the breaker
เด็กเส้นมันเล่นงานเรา
ต้องไปเล่น ต้องไปซ่อมเบเกอร์ที่ห้องใต้ดิน
เด็กเส้นมันเล่นงานเรา
เออ มันเอาแล้วเนี่ย
เฮ้ยครั้งนี้แหละ เราเจอแจ็คพอตแน่นอน
เออ
โอ้ยอันตรายอันตรายอะไรวะตัวอะไรวะ
อะไรวะ ไฟเปิดอย่างงี้
เอาออก
วิ่งแน่นอนเลยเข็มมึงเตรียมตัว วิ่งก่อน วิ่งก่อน
แหม
เฮ้ย ไม่มีเพลงไอ้เหี้ยเป็นไปได้ไงวะ ไม่มีเพลง เออ เดี๋ยวกูใส่เพลงกัน
ตามมาตามมา
ตามมาตามมาฮิฮิ
ตามมาเร็ววิ่งเร็ว โอ้ ไปเลย ไปเลย
ตามมาเลย
น่ากลัว น่ากลัวมึงคานมาติดตูดเลย
มันบอกว่าให้เราหนีหรือว่าซ่อน มึงจะซ่อนหรือหนี กูจะซ่อน ไอ้ยกูจะหนี
ซ่อนดีกว่า
กูจะหนี
Yes,
Yes,
โอเค
sir.
sir.
ตอนนี้
Yes,
Yes,
ก็
sir. Yes, sir.
sir.
Yes,
ผ่านไปที่เรียบร้อยนะ
Yes, sir.
ผ่านแล้ว
แม่
sir.
Yes, sir.
โอเคนะครับ คลิปนี้ก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ดู video ของผมนะครับ สวัสดีครับ